สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะเพื่อน ทำไมมันไม่ชัดเอ่ย เออ ชัดละ เพื่อนๆ ครอบหน้าจอไว้เลยนะ ใครอยากจะยาก ใครอยากจะเก่งตามอ้อนมานะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องยากๆกันเพื่อนๆ เพราะว่าไปได้ กฎที่สำคัญ กฎที่เกาหัว กฎที่ว่าทำไมวะงงจังเลยเนี่ยไปได้มาเนี่ยครูบอกว่ามันมีสามอันเนี้ยแหละที่มันงงงอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะทำให้เราผิดกันได้ง่ายๆ เพราะว่าบางทีเรารู้กฎมาแล้ว แต่มันไม่ได้ตามกฎไง มันเป็นกฎที่แตกแยกแตกแขนงออกมาแล้วมันทำให้เรางง ซึ่งคนสวีเดนบางคนยังใช้ไม่ถูกเลยนะเพื่อนๆ มันมันกฎงงงอ่ะ เออนะ เรามาตามกันนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนตัวอย่างเขาเรียกว่า fras เขาเรียกว่าแปลภาษาไทยน่าจะแปลว่าวลีนะ มันไม่ใช่เป็นคำบางคำนะ มันเป็นวลีที่มีการผสมผสานระหว่าง Obestämd และ Bestämd และก็การขยายนั่นนู่นนี่ adjective นะ ทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากขึ้นมา แต่ว่าคนสวีเดนเขาผันสิ่งเหล่านี้แล้วก็ Bestämd และไม่ Bestämd ตามเดี๋ยวตามมาตามมามันจะยากหน่อยเพื่อนๆ โอเคนะ ถ้าคลิปนี้ใครงงก็ผ่านไปได้นะ ถ้าอยากจะพูดง่ายๆก็พูดได้ แต่ว่ามันผิดไงเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะเก่งก็ตามมันมานะคะ นะ เรามาดูข้างบนก่อนเลยละกัน เราจะมาเกริ่นนะ เกริ่นนะ ใครที่ยังไม่ทันนะ ว่า substantiv คำนามของภาษาสวีเดนแบ่งออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆสองกลุ่มนะ เช่นคำเอกพจน์และคำที่เป็นพหูพจน์นะ เอกพจน์ก็แบ่งมาเป็น Obestämd กับ Bestämd อีกนะ คือเจาะไม่เจาะจงและเจาะจงนะพหูพจน์ก็เหมือนกันก็มีไม่เจาะจงกับเจาะจงอีก เพราะฉะนั้นคำนามจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สี่กลุ่มนะเพื่อนๆสี่กลุ่มใหญ่ แล้วมันก็จะมีกลุ่ม N กับกลุ่ม S อีกกับเพื่อนๆ เรามาดูตัวอย่างนะของกลุ่ม N และกลุ่ม S นะเราจะอ่านให้ฟังนะ En flicka flickan flicko flickorna แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ En stol stolen stolar stolarna Ett äppel äpplet äpplen äpplena Ett bord bordet bord borden เห็นไหมมันจะมีความสับสนงงงวยอยู่ในนั้นของมันแต่เราจะไปเรียนกันคลิปหน้าเรื่องเคล็ดลับการผันนะ อีกคลิปหนึ่งจะทำให้อีกคลิปหนึ่งเพราะอันไปได้เคล็ดลับมานะเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ก่อนละกัน เราจะเก่งไปด้วยกันนะเพื่อนๆเราจะไม่น้อยหน้าใครนะ ครอบหน้าจอกันไว้ได้แล้วเนาะอ่าเรามาต่อกันเลย ที่ยกตัวอย่างไว้สามอันน่ะ มันคือการผสมผสานระหว่างความยากนะเพื่อนๆ เรามาเรียนข้อหนึ่งกันก่อนเลยละกัน Obestämd fras ก็คือเป็นการไม่เจาะจง เป็นวลีที่ไม่เจาะจงทั่วๆไปนะ เราจะได้ไม่งง เราเรียนเรียงเรื่องง่ายก่อนละกัน เช่น for example en gul banan มันถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นไม่เจาะจงนะ เพราะว่ามันมีการใช้คำ Obestämd นะ en gul banan เสร็จแล้วถ้าเป็นกลุ่ม ett ล่ะ Jag ser ett gult hus อันนี้เราไปเรียนมาแล้วในคลิปที่แล้วนะ เรื่อง Obestämd form แต่นี้มันจะแบบยากขึ้นมาเพื่อมี adjective เข้ามาเสริมนิดหน่อย เห็นไหม มันไม่ได้ว่า en banan เฉยๆ มันบอกว่า en gul banan คือเอา adjective เอาคำคำคุณศัพท์เข้ามาขยาย banan ว่ามา banan banan ก็คือกล้วย กล้วยเป็นสีเหลืองนะ แล้วมีหนึ่งอันด้วย มันมี en นะ แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่า Obestämd fras อันนี้ถ้า Obestämd fras ก็คือ ett gult hus นะ นี่เป็น ett นะเพื่อนๆ เขาจะไม่บอกว่า ett gult huset มันจะซ้ำซ้อนนะ อันนี้คืออันง่ายๆนะ และเดี๋ยวทำไมมันข้างล่างนี้ซ้ำซ้อน ก็เกาหัวกันไปเลย แต่กฎก็คือกฎเขาบอกให้ทำอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นไม่ต้องงงตามเขา ถ้าเราอ่านรอบแรกเรายังงงก็อ่านรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าอ่านไปจนจำเพื่อนๆนะ อันนี้คือตัวอย่างโคตรง่าย ต่อไปมาดูการ Bestämd fras นะ ก็คือ double bestämdhet คือการ double คือการ bestämd ซ้ำ bestämd ซ้อนเข้าไป จะมีกลุ่มคำที่สามารถทำแบบนี้ได้ก็คือกลุ่มที่ขึ้นต้นด้วย den det är de här อะไรพวกนี้ นี่นี่มันเขียนไว้นี่มันสีเขียวทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้ามันขึ้นต้นด้วยพวกนี้ ก็สามารถ bestämd มันไปซ้ำซ้อนได้ เพราะกฎก็คือกฎ ข้อนี้กาดอกจันไว้เลย เพราะมันเป็นกฎที่สำคัญที่งงงวยมาก ไหนบอกไม่ให้ bestämd ซ้อน แต่กฎข้อนี้ถ้ามีไอ้พวกนี้ขึ้นมา ให้ bestämd ซ้อนได้ เช่น den gula bananen อ่า Det där röda huset är fint. De här snälla barnen.
เพื่อนๆ ข้อ สอง และข้อ สาม ดูที่ adjective จะลงท้ายด้วย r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  ตลอดเลย ก็คือ r r นี่คือตัว a นะ ตัว o เห็นไหม นี่ก็คือต้องจำ ไม่ต้องถามว่าทำไม ไม่ต้องถาม ให้จำก็จำไปนะ เสร็จแล้วเอาเรามาดูตัวอย่างของมันว่ามันคืออะไร Den นี่มันก็ Bestämd นะ Gula คือ adjective ที่เป็น Bestämd form แล้ว substantive ก็ยังเป็น Bestämd form อีกนี่ เห็นไหมพวกนี้ Bestämd หมด ในการผันยกเว้น adjective พวกนี้จะเป็น R R หมด แต่ว่าพวก substantive ถ้า Bestämd มันลงไป ก็จะผันไปตามคำที่เป็น n หรือ h อีกทีหนึ่ง และตรงท้ายมันก็เหมือนกัน ถ้ามันบอกว่าเป็นอันนั้นนู้นนี้ ตรงนี้ก็ต้องผัน สรุปผันหมดยกเว้นตรงกลางนี้ไม่ผันแต่เป็น R R อ่ะตรงนี้งงใช่ไหมไม่ต้องงงเขาบอกให้จำก็จำ แล้วเมื่อไหร่จะทำก็คือพวกที่ขึ้นต้นด้วย den det dom den มันก็จะมี den den här den där det ก็มี det här det där อีก dom ก็มี det här det เออ dom där อีกเนี่ย มันก็มีแค่นี้แหละเพื่อนจำแค่นี้ไม่ยาก พวกนี้จะใช้แตกต่างกันไง เดี๋ยวอ้อนทำคลิปให้อีกแล้วกันเนาะไม่พูดมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะ ข้อสองจำเพื่อนๆ ต่อไปข้อสามเป็นการ Blandad fras ก็คือการผสมผสานทำไมงง ไม่ต้องงงเขาบอกให้จำก็จำเพื่อนๆนะ ค่ะเรามาต่อนะคะ ตัวอย่างที่เอ่อข้อที่สามนะคะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะ blandad มันจะผสมผสาน เพราะฉะนั้นเราอาจจะเกือบงง แต่เราจะต้องไม่งง เพราะว่าบางทีก็เน้นเลยว่าถ้าเป็นอะไรที่เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ หรือว่าเป็น possessive pronoun เช่นพวก hennes hans อะไรพวกนั้นต่างๆ หรือว่า genitive s เช่น ชื่อคนแล้วก็เติม s นะคะ เป็นของคนนั้นคนนี้นะคะ เช่น Lisas นะคะ หรือว่าพิญญาสนะคะ ของของพิญญานั่นนู่นนี่ ก็จะต้องเป็นให้มันอยู่ในข้อที่สามนะคะ ก็คือเป็นการ blandad นะคะ เป็นพวกที่มันจะผสมผสาน เรามาดูตัวอย่างกันละกันเนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน cykel นะคะ รถจักรยานรถถีบเนี่ยนะคะ en cykel ถ้าเกิด Bestämd มันก็จะกลายเป็น cykeln นะ แล้วถ้าเป็นหลายจักรยานหลายอันก็เป็น cyklar นะ แล้วถ้า Bestämd มันด้วยก็จะเป็น cyklarna นะ สีแดงอ่อนแอเหลือเกินนะเพื่อนๆ <laughs> มันซื้อหลายที่แล้วมันไม่เข้มอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ช่างมันเถอะ เออ แล้วก็นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะ Lisas vita cykel เห็นไหม จักรยานรถถีบสีขาวของลิซ่านะคะ ของลิซ่า แต่อันนี้พูดนี่จักรยานมีอันเดียวเองนะ แต่ว่าข้างหลังนี่ก็จะต้องบี Obestämd ไปเพราะกฎเขาว่าอย่างนั้นนะ เออแล้วก็ กฎก็บอกมาอีกว่าไอ้ adjective นี่ก็ต้อง Bestämd มันด้วย เช่นการเติม r r ไป Bestämd แบบนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเป็น vit หรือว่าเป็น vit ธรรมดาถ้าเป็น cykel ใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยมันเขาบังคับให้มันต้องเติม r ไปเนี่ยอะทุกอันเลย ถ้าเป็นไอ้พวกเนี้ยที่งงๆอ่ะเพื่อนๆต้องจำอ่ะ บางทีถ้าเรางงก็ห้ามงงอ่ะ ได้ไหม <laughs> ตลกเนาะเพื่อนๆเนาะ เออ ก็ไม่งงเมื่อก่อนก็งงงงเนี่ย แต่ว่าครูบอกไม่ให้งงไงกฎไม่งี้ก็ต้องจำมาเพื่อนๆนะ แล้วก็อ่ะ เช่นน่ะ อันนี้ครูให้ตัวอย่างมาครูแบบโคตรน่ารักอะ Lisas duktiga elever เห็นไหม นักเรียนมีหลายคนนะ แต่ duktiga ตัวนี้มันมัน Bestämd ตามกฎของมันคืออ้อนะ แล้วก็ Lisas เติม s คือ นักเรียนที่น่ารักเก่งทั้งหลายของคุณครูลิซ่า เห็นไหม ก็นะ อันนี้ก็ตามนั้น ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง Pinjas tunga korg เห็นไหม มันก็จะแปลมาคล้ายๆกับ Pinja har en tung korg ก็คือพิญญามีเอ่อ korg มีตะกร้าที่หนักหนึ่งอันใช่ไหม แต่ถ้าพูดอีกอย่างก็จะเป็นพิญญาถ้าเราเอา Bestämd มันไป ถ้าเราจะพูดว่า ตะกร้าที่หนักอันนั้นน่ะของพิญญานะเราก็จะต้องพูดแบบนี้นะ ต่อไปเช่น hennes vita cykel är fin เห็นไหม ข้างหลังนี้เราก็ไม่ไม่ผัน เออ ผันผันเพราะว่ามันเป็น n ก็คือ n ก็คือไม่เติมอะไรก็ fin เฉยๆ แต่ถ้าเป็น hus อย่างข้างบนนี้เห็นไหม huset มันเป็น fint นะ ข้างหลังนี้เราจะไม่งงแต่ข้างหน้านี้เราต้องตามกฎเขานะ ตามที่เขาบอกว่าเป็น fras ที่มันยาก เป็นวลีที่มันยากเราต้องจำกฎมันอะนะอย่างล่านนี้เหมือนกันถ้าเป็น s นะ Hans gröna äppel är i komposten นะ ตรงนี้เห็นไหม ถึงแม้ว่ามันจะเป็น apple แต่มันก็จะเป็น gröna นี่ apple ลูกเดียวเองนะ ถ้า apple หลายลูกก็ไม่ได้เขียนอย่างนี้ หรือว่าถ้านี่พหูพจน์ ถ้า แอปเปิลหลายลูกมันก็จะเป็น äpplen แต่ถ้าลูกเดียว äpple เฉยๆ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการผันอีกที เพราะบางทีแม่ก็งงเหมือนกัน งงไม่ใช่อะไร แม่ก็ยังไม่บรรลุ แต่แม่อยากบรรลุอยู่นะ เพราะพูดผิดพูดถูกหลายทีละ เออ นะ กฎมันมีอย่างนี้ ถ้าเราผัน แต่อันเนี้ย นี่เป็นตัวอย่างของความยากของของการของกฎที่เราต้องจำที่คนสวีเดนก็บึนปากใส่ว่าทำไมก็ไม่รู้มันไม่อย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆเราก็ต้องจำมันละกันเนาะถือว่าเป็นกฎที่ยากกันละกัน โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้างล่างนี้ก่อนจะจบไปด้วยความงงงวยเพื่อนๆ ดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Det står en jättefin bil นะคะ เห็นไหมเราบอกแล้วว่าถ้าตามกฎข้อที่สองถ้ามีพวกนี้นะคะ Det står เนี่ยนะเขาเรียกว่าประโยคที่มันเป็น presentera เป็นการแบบว่า present น่ะ เหมือนแบบ เอ้ย นั่นน่ะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร presentera เนี่ย มันทับศัพท์อะเนาะ เป็นการแนะนำ เอออุ้ยคิดไม่ออก Det står นั่นนะมีนั่นน่ะ มีรถยืน เอ้ย มีรถจอดตรงน่ะ สวยสวยหนึ่งคัน Det står en jättefin bil นี่เป็นข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างของ Obestämd fras นะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนี้ก็จะแบบง่ายหน่อยอะเนาะ เราชินเราใช้กันบ่อย หรือตัวอย่างที่สองนี่มีรถสองคัน Två fina bilar har krockat i Mora เห็นไหม มีรถสองคัน รถนั้นสวยด้วยนะ มันก็ผันทุกอย่างผันไปหมดนะ แล้วก็มันชนกันที่มูราเห็นไหม ข้อที่หนึ่งนี้ไม่ยากนะเพื่อนๆ ไม่งงนะ ยังไม่งง ต่อไป Jag har en เออ Jag har ett fint nytt hus ชาเอ้ยอุ้ย Jag vill ha พูดก็ผิดผิดถูกถูกนั่นนะง่วงนอนเพื่อนๆขอโทษ Jag vill ha ett fint nytt hus นะ เห็นไหมทุกอย่างก็ผ่าน เพราะมันยังตามกฎของการธรรมดาอยู่ เราพูดถึงเรื่องบ้าน แล้วเราจะขยายมัน แต่มันเป็นอ่ะ Obestämd form มันก็เลยเป็น ett fint เห็นไหม nytt hus นะ กฎนี้จะไม่งง เพราะว่าถ้าเรามี ett ข้างหน้าเราก็จะไม่เป็น huset อันนี้เพื่อนๆต้องไปจำอีก ไปจำไปจำ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยากนะ แต่เรามางงข้อสองต่อไปข้อสองกับข้อสามเพื่อนๆ ข้อสองกับข้อสามนี้จะงงหน่อย แต่ก็พยายามไม่งงนะเพื่อน ข้อสองอ่ามาดู พวกนี้ พวกที่มี den อะไรพวกนี้นะ ทำไมอันนี้ข้อหนึ่งมัน มันไม่ได้อยู่ข้อสองก็ถามครูอยู่แต่ครูบอกว่ามันเป็น presentera นะเป็นเป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงว่า ถ้าว่า det står หรือว่า det är อะไรพวกนั้น มันจะเป็นกฎของการ Obestämd ไปดูของเรื่อง Obestämd อีกทีก็แล้วกันเนาะนั้นก็เขียนไว้อยู่ นะ ปวดหัวเนาะเพื่อนๆเนาะ เถียงกับครูบ่อยมากเลยครูจนครู <laughs> ครูเส้นเลือดสมองจะแตกนะเออ ก็ครูว่างั้นเราก็ต้องว่างั้นกับครูอ่ะเออนะเพื่อนๆอ่ะข้อสองข้อสอง ข้อสองมันอยู่ในกฎข้อสองนะคือมีกลุ่มพวก den det dom หรือ det den här อะไรพวกนี้เนี่ยนะพวกนี้นะ ก็ให้มาใช้กฎข้อสองก็คือ ให้ B double Bestämd ไปนะอ่ะมาดูตัวอย่าง den här röda fina bilen är min drömbil เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถคันเนี่ยสีแดงเนี่ยสวยสวยนะ มันเป็นรถในฝันของฉันเห็นไหม stamp Bestämd มันลงไปเลยแต่ว่า ข้อยกเว้นของเขาก็คือตรงนี้ที่เป็น adjective เราจะต้องเป็นอ่ะอ่ะอ่ะเสมอ röda fina พวกนี้ขยายหลายตัวได้ไม่เป็นไรไม่ผิดไม่ว่ากันอยากจะขยายอะไรก็ขยายไปแต่ต้องเป็นอ่ะอ่ะอ่ะไป ลงท้ายด้วย substantiv ที่ Bestämd มันนะข้อสองนี้ตามกฎเลยนะเพื่อนๆ เอ่อต่อไป han vill köpa ใช่ไหม det där röda huset ผู้ชายคนนั้นอยากจะซื้อเนี่ยบ้านหลังเนี่ยบ้านสีแดงหลังเนี้ยเห็นไหมมันก็ไม่เป็น röd นะเพื่อนๆเพราะว่ากฎมันว่าอย่างนั้นมันให้เป็นอ่าอ่าอ่านะแต่ว่า huset ก็ Bestämd มันอีกแล้วนะเพื่อนๆ ต่อไปข้อสาม de två fina röda väskorna ska bli mina เห็นไหม นะแปลง่ายๆก็คือ กระเป๋า สีแดงที่สวยๆสองอันนั้นน่ะ มันจะต้องเป็นของฉันฉันจะซื้อมาแน่นอนอะไรเงี้ยเพื่อนๆยกตัวอย่างนี้แล้วก็ถามผัวว่า โคตรงงเลยตามกฎของการ Obestämd ใช่ไหมถ้าเป็นมีจำนวน อะไรนั่นนู่นนี่มันจะต้อง Obestämd ไงเพื่อนๆแต่อันเนี้ยเขาให้ยึดหลักว่าเราชี้ Bestämd มันลงไปว่ามันเป็น dom เงี้ยเราก็เลยต้อง Bestämd ของ substantiv ไปด้วย อย่างเงี้ยเพื่อนๆมีข้อแม้อีกแล้วข้อนี้นะแอบยากแต่ว่าก็จำไปก็แล้วกัน de två fina röda väskorna ska bli mina นะเพื่อนๆถามทั้งครูแล้วก็ถามทั้งผัวอีกรอบเพราะว่าตอนแรก ก็งงไงเออมาถามผัวผัวก็ว่าเออมันต้องมันต้อง Bestämd ด้วยแล้วก็เป็น plural ด้วยเพราะเราบอกว่ามันเป็น två ใช่ไหมเพื่อนๆ เออนะ ska bli mina ด้วยนะเพราะว่า มันเป็นพหูพจน์ เห็นไหมทุกครั้งเราก็จะต้องผันไปตามนั้น แล้วเราก็ผิดบ่อยใช่ไหมเพื่อนๆ ไม่เป็นไรผิดแล้วผิดอีกผิดอีกผิดแล้วอยู่นั่นน่ะ อ้อนก็กว่าจะพอรู้เรื่องกับเขาก็ผ่านมาหลายปีแล้วเพื่อนๆ ต่อไปข้อสาม Hennes två små barn har fått covid nitton som hennes man men hon har inte det นะคะ แปลว่าอ่าตอนนี้มีข้อแนะนำว่าถ้าเป็น barn น่ะหนึ่งคนให้ใช้ตรงนี้คำว่า lilla แทน små นะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้องจำอีกแล้วนะ โอเค ผู้หญิงคนเนี้ยเขามีลูกสองคนไงเพื่อนๆ Hennes två små barn ก็ลูกเล็กลูกเล็กๆของเขาสองคนนะ ของของผู้หญิงเนี่ยสองคน ได้รับเชื้อโควิด nitton นะ เหมือนกับ เหมือนกับเอ่อ som นะ som hennes man เหมือนกับผัวของเขา ผัวของผู้หญิงคนนั้น แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีโควิด เออ ก็แปลเป็นไทยก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ต่อไป Mina fina väskor är mycket dyra นะ ไม่ dyrt นะเพื่อนๆ เพราะว่า dyra มันมาตามตัวนี้ väskor นะเพื่อนๆ เราผิดได้ไม่เป็นไรเราก็ผิดเราก็จำไป Mina mina เพราะว่า väskor มันไหลไปก็เลยเป็น mina และฟี fina นี่คือมันขยายมันก็ต้องเป็น fina เสมอนะ ตามนี้เพื่อนๆ ต่อไป เออที่ที่ข้อสามที่เราเน้นก็คือไอ้ substantiv ก็ Obestämd อีกแล้วเห็นไหมมันก็เลยเป็นข้อที่ทำให้เรางงงวยนะ มันไม่ใช่ väskorna นะ มันต้องเป็น väskor เฉยๆอย่างเงี้ย ต่อไป Olles เนี่ย ข้อสามนี่ให้จำเลยว่าเป็นพวกการแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าเจอไออะไรที่เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของอะไรพวกนี้ ก็ให้ Obestämd form ของ substantiv ไปเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกฎที่สำคัญที่มีในเรื่องของ Obestämd ด้วยนะเพื่อนๆ Olles fina röda hus ligger vid Muravägen นะคะ บ้านสีแดงที่สวยๆของอูเล่นั้นเอ่อตั้งอยู่ที่ ตั้งอยู่ข้างๆ เออตั้งอยู่ที่ข้างบนถนนนั่นแหละ เออ มันไม่ใช่บนถนนนะเพื่อนๆมันอยู่ที่ริมถนน <laughs> Vid Muravägen นะ เออ นะไปดูเรื่อง preposition อีกนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ง่ายนะ โอเค ต่อไป Jag vill อันสุดท้ายแล้ว โอ้ย จะลาโลกละ เหนื่อย เครียด <laughs> ปวดหัว Jag vill köpa hans röda nya bil därför att han inte tycker om den นะคะเพื่อนๆ ฉันจะซื้อ รถสีแดงคันใหม่ของเขาผู้ชายคนนั้น เพราะว่าเขาไม่ชอบ รถคันนี้ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ มันมีอะไรที่เราต้องแปลผ่านไปตามเรื่องตามราวนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นตัวอย่างเกริ่นให้ดูว่าเห็นไหม Därför att han inte tycker om den แต่เพื่อนๆชอบผิดใช่ไหมบางทีเพื่อนๆจะเข่งเหลือเกินว่ามันจะต้องบอกว่า han tycker inte om den เพราะกูท่องมาเหลือเกินมันต้องเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆมันมีกฎของการมีประโยคของ bisatsen rätt แร่นะคะเพื่อนๆเรื่องนี้เราก็จะไปแชมป้ากันอีกทีเพราะออนผิดบ่อยจนไม่รู้จะผิดยังไงแล้วนะ โอเคนะถ้าใครอยากจะเก่งภาษาสเวนก็ตามอ้อนมานะเพื่อนๆเราจะมา จี้จุดไปด้วยกันเพื่อนๆเพราะมันมีเรื่องที่เราจะต้องจี้กันเยอะเลยนะแคปหน้าจอแล้วก็จดกันไปเลยนะเพื่อนๆเออ นะถ้าใครงงตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปถามครูเอา <laughs> วันวันไม่รู้จะตอบเพื่อนๆได้หมดหรือเปล่าแต่ถ้าตามกฎเขาว่ามาอย่างนี้เพื่อนๆ โอเคนะ vi ses นะเพื่อนๆลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า bye bye hej då ฝากกดติดตามมาดามออนแอนด้วยนะเพื่อนๆ bye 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 bye.